ตอนน่ารักจับใจเวอร์ ใช่ไหมคุณหัวหน้า อันนั้นคือกำลังมีการตกแต่งเพิ่มเติมสำหรับสินค้าของเราที่จะเอาลงเพจนะคะ สวัสดีค่ะกับ วันที่มีลมแรงสักนิดนึง ตอนนี้ก็ กำลังมาจัดองค์ประกอบของ การถ่ายภาพ ไอ จี ใครสนใจธุรกิจเล็กๆน้อยๆของเราก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจ ไอ จี ตรงนี้เลย เย้ มาในสู่ช่วงของการนับเงินนะคะ เราขายได้ หกร้อยเก้าสิบห้า บาท ตกคนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาท